ไปเถอะมึงจะไปพูดอย่างนั้นเพื่อนเขาจะจับตาดูอยู่ด้วย
พระวันเป็นอะไรหรือเปล่า
จงฟังเราสักสุรารามาสิงขอพู
อย่าเครียดอย่าเครียด
ดจริงๆเปิดใจ
ล้อมมันไว้
ส่งพระกาวลี อย่ามัวร่ำไร เมื่อฟังคำไข่ เอ่ยขาน
กองทัพกิษดา ทำอวดดี เดี๋ยวมึงจะเป็นผีแพ้พ่ายนี่องค์สุระอย่าหาว่าพวกผู้ร้ายเฮ้ยจงฟังคำไขเอ่ยขาน ให้มึงจะแน่ก็สักแค่ไหน เอากูก็จะไม่ขอนี้ ให้ ขอสู้แค่พักดับลงไปเป็นผี เอาโอ้ย อะไรอ่ะ
เดี๋ยวคว้างหน้าตาแตกเลย
เออ
ตะโกนไปทำเหี้ยอะไร
แกแหกปากทำไมเนี่ย
เออกูโกรธมา
เนี่ยเล่นในวัดและที่แคบด้วยเนี่ยใกล้
เออเงียบเงียบ
เออ
ใกล้กุฏิพระนะเออ
ทำไม
ท่านจะจำวัดมั่งท่านเหนื่อยมามากแล้วเนี่ยโอ
ท่าน ดึกแล้วเงียบอย่างเงี้ย
้ ดึกแล้วเงียบด้วย
ขออภัยหลวงพี่
เออ
ตะโกนโวยโวยโอ้โห แล้วพระวัดนี้ไม่เหมือนวัดอื่นนะกูจะบอก
ทำไมอะพี่ยศ
อาทิตย์หายลงได้ตื่นเดี๋ยวออกบิณฑบาตเลย
เฮ้ยไอ้นี่ฉันรีบ
แกพูดสุ่มสี่สุ่มห้า ถ้าตื่นสักตีสามแล้วพ่อ
ใส่รถใส่แล้ว
ยังไงมันก็สู้เราไม่ได้หรอกพ่อมันมาจากเมืองอะไรรู้ป่ะ
เฮ้ย มึงจะแน่ก็สักแค่ไหน เอากูก็จะไม่ขอดี
เออค่อยๆ
ขอสู้แค่พักดับลงไปเป็นผีท้าทั้งไอ้พวกนี้ไอ้คนนั้น
เรามาเมืองผิดเปล่าวะ
ทำไมล่ะ
มาเมืองคนแคะทั้งเจ็ดหรือเปล่า
แล้วเจ็ดคนพอดีเลย
เดี๋ยวมึงจับ
แล้วไอ้ไอ้เด็กมึงไอ้
มึงไปตามหาสโนไวท์ที่ไหนกันเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้หนูเนี่ยไม่ได้เรียนออนไลน์กับเขาเหรอ
อะไร
ไอคนร้องเมื่อกี้
เออไม่ได้เรียนออนไลน์กับเขาไง
ไอหนูอะ
เรียนอะไรกู
นั่นไอ้เด็กเหี้ยไว้หนวดแต่เล็ก
กูนี่กษัตริย์แผ่นดินนครธรรม
เหรอ
พ่อพ่อสุราชรามสิงห์
ใครตุลารามสิงห์
นี่ลูกกู
นี่ แล้ว
กูเป็นพ่อเสด็จพ่อ
โอ้โหดูพ่อตุลารามสิงห์
ทำไมอ่ะ
ทิพหายรูปร่างเหมือนกล้วยตีนเต่า
แกก็ช่างเปรียบ
ยืนสับสน อยู่กลางศึก
จับได้ฆ่าให้หมดเลยนะ
เพราะใจเรานึกถึงแต่น้องหมดวาสนา น้ำตานองรักมาบกพร่องแปรผัน สำหรับชาตินี้ คงไม่มีวาสนา เอาไว้ชาติหน้า พบกัน
ไอ้นี่ทำลายความสุขของเจ้าข้ามาเลยลูก
เฮ้ย
ไอ้เนี่ยตัวลูกเหรอเนี่ยไอ้คน
ไพวันเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้คนนี้ลูกเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูว่าลูกน่าจะไอ้คนเหลืองมากกว่า
ไอ้แม่ทัพหน้าอ่อน
ลาก่อน
หาเรื่องมาตายฆ่ามัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ลงดาบให้เร็วเลยลูกสุด
สุริยาถอยไป ฉันจะสู้กับมันเอง
ฆ่าไม่ได้
ฉันสู้กับมันเอง
เฮ้ยโอ้ย
อะไรวะ
พวกมึงเตรียมตัว
ถอยไปสุริยา
ไปเลยเพื่อนจูงไปเร็ว
ไปเร็วตามหามันไป
ไปเร็ว
เฮ้ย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  ไปตามไปฆ่าไม่หมดบุกเข้าไป
ปล่อยฉันสุริยาไป
ไปมาเร็วไปมันไปเร็ว
จะช่วยฉันไว้ทำไม
เอาเพื่อนทำไมนายพูดอย่างนั้นอ่ะ
ฉันอยากตาย ให้เขาฆ่าฉันให้ตายไปเลยฉันไม่อยากอยู่ฉันทำให้เพื่อนแพ้สงครามทำให้เพื่อนผิดหวัง
ไม่เป็นไรเพื่อนใจเย็นก่อน
มึง
ฉันอยากตาย
มึงยังไงวะเฮ้ย โวยวายเอะ
ให้เขาฆ่าฉันให้ตายไปเลย
เอะอะก็อยากตายเอะอะก็อยากตาย มึงมีความคิดไหมไอ้เทพ
ฉันทำให้เพื่อนผิดหวังต้องแพ้สงคราม
มึงมันไม่มีความคิด
ฉันอยากตาย
อยากตายถ้ามึงตายสักคนเนี่ยเจ็ดสิบกว่าคนจะเกาะใครกิน
โอ้
นี่แกไม่ห่วงเพื่อนเลยเหรอเนี่ย
ห่วงกูจะไปที่ไหนแล้วนอกจากมันเนี่ย
แทนที่จะห่วงพรเทพเขา
เออพอเทพกูไม่ห่วงแล้วถ้ามันเป็นอะไรไปเนี่ยเครียดอยู่ที่กูนี้
ถ้าเขาเป็นอะไรไปแกจะเครียดทำไม
คนอื่นก็ไม่เครียดแล้วนอกจากกูจะเครียด
แกจะเครียดเรื่องอะไร
ไอ้ทิพย์ของไงมันเป็นอะไรไปกูก็ต้องเป็นพระเอก
ใครจะหางาน
งั้นพ่ออย่าเป็นอะไรเลยกูสงสารคนดูจังเลย
ทำไม
ก็ดูเป็นพระเอกเลยดิ
เอาไอ้เวรกูร้องเพราะนะ
ไหนมึงร้องไหม
สิบสิบนิ้วนอบน้อมพร้อมคำนับเนี่ยเราเอง
ร้องอย่างนี้พูดดีกว่าเพื่อน
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
ฉันขอโทษฉันขอโทษ
ไม่เป็นไรเพื่อน ฉันน่ะไม่โกรธนายหรอก ฉันเข้าใจฉันลืมไปนายไม่ผิดฉันเองนะหากที่เป็นคนผิดทั้งที่นายก็บอกแล้วว่านายไม่สบายฉันจะบังคับให้นายออกกองทัพอีกเอาอย่างนี้ที่เราถอยมาครั้งนี้เรายังไม่ได้แพ้เราถอยมาตั้งหลักกันก่อนเพื่อน
เราถอยมาตั้งหลักอย่างนั้นเหรอ
ใช่ วันรุ่งพรุ่งนี้ค่อยไปสู้กันใหม่ก็ยังได้
ใช่
ตั้งหลักที่นี่เหรอ
อืม
นี่นายไม่โกรธฉันเลย
ฉันจะไปโกรธนายทำไมแล้วนายมาช่วยฉันก็ดีแล้ว
ใจ
นอนพักกันก่อนพักให้เต็มที่เลยเก็บแรงไว้วันรุ่งพรุ่งนี้เราค่อยไปแก้แค้นใหม่
ก็ดีเหมือนกัน
เยี่ยมเยี่ยม
นอนพักผ่อนกันสักคืน
อ่าฮะ
พรุ่งนี้เราจะสู้ใหม่ได้
ใช่
พวกนายนอนเถอะ
อ้าว
ฉันจะคอยอยู่เวรยามให้เอง
ไม่ได้นายไม่สบายนายจะจะอยู่เวรยามได้ยังไงล่ะเพื่อน
นอนกันเถอะเพื่อน
ทำไมอ่ะ
เพราะบางทีฉันอาจจะนอนรวมกับพวกแกเป็นคืนสุดท้าย
ไพวันทำไมนายพูดอย่างนี้เป็นอะไรหรือเปล่า
เออ
ไม่ได้เป็นอะไร
ไอ้ก๊อต
พูดจาไม่มงคลเลย
ยังไงเนี่ย
มันคนไม่สบายหายไข้ใหม่ๆมันก็เพ้อเจ้อไปงั้นแหละ
พรุ่งนี้ชนะนายก็ไปแต่งงาน
อ๋อ
ส่วนพวกฉันก็ต้องกลับวัดเราก็แยกย้ายกันยังไงเพื่อน
เออใช่
เออาก็จะตายจะตายไอ้เวนวัดแถวเนี้ยเมนพังไปหลาย
นี่เขาเผาโควิด
เออ
อ๋อ
เนี่ยวัดนี้รู้จักเท่าไหร่รู้ไหมพระเดชพระคุณ
กูรู้กูดูข่าว
เออ
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วพวกนายนอนฉันอยู่เวรให้
ไอเรื่องอยู่เวรเนี่ยกูเองกูอาสาพอมึงเหน็ดเหนื่อยมาแล้วกูไม่ได้ทำ
ไม่ได้นายอยู่ไม่ได้หรอกเพราะมันต้องอยู่ยันสว่างนายจะทนไหวเหรอ
ทำไม
เออ
จะว่าแต่สว่างเลยสามสว่างกูยังอยู่ให้มึงได้เลย
แม่
เออ
จริงเหรอ
คนอย่างกูอายุเยอะก็จริงแต่นอนไม่ค่อยหลับนะ
ฮ่า
เออกลับไปบ้านเนี่ยลิเกเลิกแล้วไปถึงบ้านยังนอนไม่หลับต้องกินยานอนหลับเป็นกระปุกกระปุกแม่งทีก็ไม่โอ้แม่งแข็งอยู่นั่นเนี่ย
อะอะไรแข็ง
ตา
เหรอ
มึงก็ถามได้อะไรแข่งรุ่นนี้จะให้อะไรแข่งอีกอะ
เออ
มาโถเจ็ดสิบกว่าแล้วไม่แข่ง
นี่นอนไม่หลับจริงๆเหรอ
เอาเรื่องจริง
โอ้โห
กลับไปบ้านพรหมบุรีเนี่ยมึงเชื่อไหมมีห้องเปิดไฟอยู่ห้องเดียวนี่ไม่ต้องสืบเลยห้องไหนห้องภาพยนตร์เขา
โอ้ ภาพยนตร์เหรอ
เออเขานอนไม่หลับสามสี่คืนบางทีไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะเออเขาอยู่ตาอ้าวตายไปแล้ววันนี้
เหรอ
สงสัยวันนี้ง่วงขับรถมาไกลนอนเลยเพื่อน
ใครอยู่เวรอ่ะ
อะไรรักยมลูกพ่อดูแลเป็นยามด้วย
อ่ะนอน
นอน
สงครามยังไม่ทันยุติ ตะวันก็ตกดินซะก่อน ในฐานะเป็นจอมทัพสุริยาสั่งให้ทุกคนเข้าพักเพื่อเก็บกำลังไว้สู้กับวันรุ่งขึ้นอีกต่อไป ทุกคนเข้าที่แล้วหลับกันหมดเหลือเพียงคนเดียวที่ไม่สามารถข่มตาให้หลับได้เป็นเพราะอะไร
วันเพ็ญ ชีวิตเราทำไมถึงเป็นแบบนี้ เหลือเพียงภาพถ่ายใบเดียวเท่านั้น ที่ยังเหลือติดตัวมา ถึงแม้ว่า เราจะไม่มีวาสนาต่อกัน พี่ก็จะรักเธอไปชั่วชีวิต ชาติหน้าขอให้เราได้สมความปรารถนา ให้วัน คิดถึงเธอวันเพ็ญ
ฉันว่าแล้ว ไพวันเนี่ยมีอาการแปลกๆตั้งแต่เจอหน้ากันที่วัดแล้ว เมื่อกี้ฉันได้ยินอะไรนะอะไรลำเค็ญลำเค็ญไม่มีวาสนา ชัวร์เลยเดาไม่ผิดถูกผู้หญิงหักอกมาแน่ๆอย่าหาว่าฉันอย่างโน้นอย่างนี้เลยนะเพื่อนฉันไม่เคยเห็นเพื่อนมีความรักมาก่อนอยากจะเห็นหน้าจริงๆเลยผู้หญิงที่หักอกเพื่อนฉันหน้าตาเป็นยังไงฉันขอดูหน่อยแล้วกันนะเพื่อนนะว่าเป็นยังไง
อย่าอย่า
อย่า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 
อย่า
อย่าเล่นไฮโลในวัด
โถยเวรเอ้ย เสียไม่เข็ดนะมึงอะ ละเมอก็ไม่บอก ขอดูหน่อยแล้วกัน
ไอ้นี่เขาไม่มีที่เดินหรือเปล่าเนี่ย
ฉันขอดูหน่อยนะเพื่อน ว่าแท้ที่จริงแล้วผู้หญิงคนที่หักอกเพื่อนฉัน หน้าตามันจะสวยสักเท่าใดกันเชียว ไพวัน ไพวัน
เฮ้ย
ตื่นได้แล้วเรียกไอ้กูไอ้ก๊อต
พวกเรา เร็วเร็ว
เตรียมข้าวของให้พร้อม
ตื่น
เฮ้ยยังไม่
เราจะออกกองทัพมาแล้ว
นอนไปแป๊บเดียว
ช้าแล้ว
อะไรนะ
ฮะ
ยังง่วงอยู่เลยอ่ะ
ฮะ เฮ้ย มัวแต่หาวอยู่ได้แกเห็นไหมเห็นไหมก๊อตตื่นเร็วๆก๊อตไวๆเข้า
อะอะไร
ตื่นเร็วๆเข้า
อะไรวะ
ก๊อตดูสิ
อะไร
ลุกสิตื่นขึ้นเร็วๆเข้า
อะไรอีกอ่ะ
อะไรมันหาอะไรวะ
โถ่เอ้ย
อะไร
ก๊อตดูสินางมีเธอเป็นหรือเปล่าดูสิมีไหมก๊อตดูสิ ก๊อต
ไม่มีแล้วมันมันมันหนาวแล้วมันไปไปไปไหนแล้ว มัน
ไม่มี
มันหนาวแล้วมัน มันเป็นที่อะไรเนี่ย มึงอะไรไอ้บอล
ก๊อต
เออ
มาดึงตัวอะไรกูเนี่ย
คือคือคือไม่มีอะไรฉันหาของฉันหาของไม่มีอะไร
กูหาอยู่เนี่ย
มึงหาอะไรเนี่ย
ฮะคือคือคือฉันนอนหลับแล้วสตังค์ฉันหายตังค์
แล้วเจอไหมเล่า
สตางค์
หายหมดเลย มันไม่รู้ตรงไหน
ก็บอกแล้วว่าออกรถทัพเอารถทัพจับศึกแล้วห้ามพกกระตังมาอย่าพกกระตังมาบอกให้ แวะฝากทกสซะแล้วค่อยมา
ธกสอะไรเล่า
ทำไม
โถธกส ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ยี่สิบบาทก็เข้าธนาคารเด็กที่ไอ้โง่
ธนาคารอะไรล่ะ
ออมสินไงสิบบาทเขายังรับเลย
ธนาคารออมสินแล้วฉันจะชื่ออะไรเล่า
ก็มึงยังไม่มีเมียก็ดอชอบูล
ฉันดอชอบุญแล้วนายล่ะ
กูดอผู้เฒ่ายน
มันมีด้วยเหรอพุทธหยนไม่มี
มี
มันไม่ใช่สตังค์แบงค์เราหรอกเพื่อนมันเป็นสตังค์แบงค์ต่างประเทศ
ลักษณะ
ลักษณะที่มีพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้หญิงผมยาว
โอ้อลิซาเบธ
ใช่
เออแล้วถ้าไม่ใช่อลิซาเบธล่ะ
ก็ต้องเป็นองซานจูจี
ใช่ไหมเพื่อนใช่ไหม
มันไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เออ
รูปร่างมันเป็นยังไงนะเพื่อน
รูปร่างที่มีลักษณะเป็นพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้หญิงผมยาว
ผมยาวๆตาโตๆปากแดงๆอะเหรอใช่รูปแบบนี้ไหม
เออ ใช่ นั่นแหละ สุริยา
สิ่งที่มึงหา
เพื่อน
ลูกวันเพ็ญ
ของฉันเอง
ของฉันเองอย่างนั้นเหรอ
ขอคืนเถอะ
มึงรู้
คืนให้ฉันเถอะ
มึงรู้ใช่ไหมว่าลูกผู้หญิงคนนี้คือวันเพ็ญ คนที่กูไปชิงพระวรีกลับมาได้ กูจะได้แต่งงานคือผู้หญิงในรูปสิมึงรู้ใช่ไหม
เออ
แต่มึงบอกว่าของมึงเองอย่างนั้นเหรอ กูไม่เคยคิดมาก่อนเลย แน่นอน ขึ้นชื่อว่าอสรพิษทุกคนย่อมเกรงกลัว แต่กูเพิ่งรู้แก่ใจของกูบัดเดี๋ยวนี้เอง สิ่งที่มันร้ายกว่าอสรพิษ มันก็คือไอ้มิตรที่ทรยศเช่นมึง มึงมันไม่ต่างอะไรกับไอ้เพื่อนกินเพื่อนกัน รู้ไม่ทันก็แย่งเมียกันก็ไม่กิน กูให้ความรักและความจริงใจมึงมาตลอด หวังว่ามึงจะเป็นเพื่อนตายสำหรับกู แต่บัดเดี๋ยวนี้ความรักและความจริงใจของกูมันไม่มีความหมายสำหรับพวกมึงเลย นับจากนี้ต่อไปคำว่าเพื่อนสำหรับมึงกับกูขาดกัน
ไพวัน
ได้เลย
เลิกคบไปเลย
ทำไม่ใช่หยุดพอดีก็จะพูดอะไรจะทำพูดไปจะทน
ไม่ครบครบ มึงเอาไง
เฮ้ย
มึงเอาไง
เลิกคบไปเลย
ไปไป
อย่าไปยุ่งกับมันเพื่อนออกไป
ฉันทนได้ ใครก็พูดไปเถอะ
ออกไป
มึงทนได้แต่กูทนไม่ได้ มึงไม่ต้องห้าม คนอย่างกูแล้วลงได้ตาเป็นสีชมพูใครห้ามกูไม่ได้
อย่าไปห้ามมันเพื่อน
มึงจะคบไม่คบก็เรื่องของมึง
เออ
กูจะอธิบายให้มึงฟัง วันเพ็ญในรูปน่ะมึงรู้ไหม
ทำไม
ว่าเป็นคนรักของไอ้ไพวันมาก่อน ขนาดวันเพ็ญอ้อนวอนให้ไอ้ไพวันพาหนี ไอ้ไพวันยังเสียสละวันเพ็ญ ให้อยู่แต่งงานกับเจ้าบ่าวโดยที่มันไม่รู้ว่ามันเป็นมึงด้วยซ้ำไป มันเสียสละวันเพ็ญให้แต่งงานกับมึง
มารับใครวะ
อีกอย่างหนึ่งพ่อกับนั้นนะ ก็เกลียดไอ้ไพวันเกลียดฉัน หาว่าเป็นเด็กวัด เป็นคนจรหมอนบินรับไม่ได้
มารับลิเก
แล้วยังไม่แล้วยัง
ยังอะไร
แล้วยัง
ยังอะไร
แล้วยังไม่หยุดเนี่ยไอ้สัส มึงเป่าทำเหี้ยอะไรมึงมารับใครแล้วหวอเนี่ย
ก็ฉากนี้มันต้องซึ้งไงเล่าความจริงอ่ะ
ไม่ตึงตอนนี้กำลังเครียด
เครียด
เออ
ไม่ซึ้ง
ไม่ตึง มึงจำไว้
ทำไม
กูจะอธิบายให้มึงฟัง วันเพ็ญในโลกน่ะเป็นคนรักของไอ้ไพวันมาก่อน ขนาดวันเพ็ญอ้อนวอนให้ไอ้ไพวันพาหนี ไอ้ไพวันยังเสียสละให้อยู่แต่งงานกับมึง มึงรู้ไหม ว่าไอ้ไพวันน่ะคนดีขนาดไหน จำไว้ กูถามจริงมาเล่นจำอวดกัน
ก็พ่อบอกฉากนี้ไม่เศร้าไง
มึงก็อย่าให้มันลื่นเริงมากไปสิ
เอ้าอะไรเนี่ย
ไม่ต้องเลยนะลูกอยู่เฉยๆ ไอ้ไพวันน่ะเสียสละ วันเพ็ญให้อยู่แต่งงานกับมึง โดยไม่รู้ว่าเจ้าบ่าวเป็นมึงด้วยซ้ำไปอีกอย่างวันนั้นทิ้งพ่อของวันเพ็ญน่ะเกลียดมันว่าเป็นเด็กวัด แล้วคนอย่างไอ้ไพวันเนี่ยเสียสละวันเพ็ญให้แต่งงานกับมึงเนี่ยมันเลวนักไงมันเป็นคนเลวนักไงไอ้เวน
นี่คือคนรักของนายเหรอเพื่อน
เลวนัก เออ
โอ้เพื่อนสุริยะฉันขอโทษเพื่อน
แม่งเอ้ย
ขอโทษเพื่อน ไพวัน ไพวันใจเย็นก่อนเพื่อน นี่ ใจเย็นๆที่ที่นายร้องไห้นี่นายกลัวเสียวันเพ็ญใช่ไหม
ถ้าที่ไหนแล้วมันจะพันฉากแค่ไหนเห็นไหมล่ะ
อ้าว
โอ้ใจกูหายหมดเลยจะบอกคุณเอ้ย
มึงยังไงเนี่ย
เราเขียนมาตั้งสี่หมื่นแปดถ้าขาดไปกูจะที่ไหนขึ้นเนี่ย
เท่าเท่าไหร่นะ
สี่หมื่นแปด
แล้วเพิ่งทำมาเล่นได้กี่งานเองมึงจะไปทำของเขาพังเนี่ย
สี่หมื่นแปดเลย
ใช
สี่หมื่นแปด
่
มึงมาเขียนกับกูนี่กูเอาสามพันเท่านั้นเลย
ทำไม
ฉากเขาดีพ่อสี่หมื่นแปดมีเสาที่แปดต้นพอดีเลย
เออ
สี่หมื่นแปด
แล้วมึงเคยลงทุนไอ้ที่ว่านอกมึงเคยลงทุนน้องไหม
ก็นู่นนู่นโดคาเขาเขียนให้ทำไมนั้นที่ไหนไม่เขียนแล้วนี่ดิปุ๋ยดีโมเนกนี่สปอนเซอร์ฉัน
อืม
ไม่คิดจะเขียนเองเลย
แล้วไม่ได้ ถ้าไม่ได้ปุ๋ยมันอีกเนี่ยไม่ได้มีฉากใหม่นะ
ไม่ใช่
ถูกถูก
แล้วจะมาทำลายฉันนะ
ไม่เคยลงทุนเลย
ไม่เคย
เออคิดนี
เออ
หายกล้วยก็ตัดขายลิเกไม่ให้กิน
เออ
ฉันปลูกก็จะเหนื่อยไอ้แกไม่ช่วยฉันปลูกเลย
เออ แต่ว่ากล้วยมันโอ้โหลูกงามจริง
จริงเหรอพ่อ
สุดยอด
อีมันเนกเนี่ยแถวย่านบันนี้จะทำสวนทำไร่ทำนา
ครับนี่นี่ใช้นี่ปุ๋ยนี่ครับจริง
เอาไปใช้ได้ได้หน้าเวทีเนี่ยปุ๋ยอีมันเนกเชื่อไหม
ทำไม
ไอ้เทพน้ำมะนาวรุ่นที่ปลูกมะนาว
ๆใช่
ใส่ไปสองลูกคนนั้น
ตอนนี้ก็ยังอยู่มะนาวโชคเลย
โอ้ เชื่อไหม
เป็นไง
ลูกยังกำมาฟิด
โอ้โห
ใช่
มะนาวลูกขนาดนั้นน้ำไม่เป็นกระเป๋งเลยเหรอ
ไม่มีน้ำ อ้าว
มะนาวไม่มีน้ำมันจะกินอะไร
แกใช้เป็นเหรอ
กูซื้อมันไปถุงละยี่สิบกูยังต้องซื้อมันเนี่ย
พวกหมู่กันนี่นะ
อ้าวโถ่ไอ้ หอยให้
แทนที่จะให้ไปกินมั้ง
เอาเลย ซื้อซื้อไปให้แม่บ้านทำกับข้าว
เออ
เออ
แม่บ้านกูนั่งเค้น
เออขยี้เค้นทำนิ้วเออเค้นเค้น
แทบจะเป็นลมตายก็บอกเอ้ยแม่มึงอย่าอย่างนั้นเลยอย่างนี้ดีฝ่าเนี่ยสบายใจดี
เออ
โอ้โหปิ้นเลยปิ้นปิ้นปิ้น
โอ้โหน้ำเป็นกระมังเลย
เม็ดทั้งนั้น
แล้วน้ำไปไหนหมด
ไม่รู้พันเฮียอะไรห่วงน้ำจังเลย ไปที่ไหนมาปลูก
เอา
ขอร้องนะอย่าทำร้ายของฉันนะ
เอางี้เพื่อน รูปของนายเอาคืนไป
ขอบใจมากเพื่อน
ฉันน่ะไม่โกรธไม่เคืองนายหรอกฉันไม่รู้ฉันผิดแต่กองทัพเนี่ยมันต้องดำเนินต่อไป
ไม่เป็นไร
และต้องช่วยองค์พระกาวรีกลับมาให้ได้ถ้าหากแม้ว่าเราช่วยองค์หญิงพระกาวรีกลับมาได้งานแต่งงานมันต้องเกิดขึ้นแน่นอน
ใช่
และเจ้าสาวจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากวันเพ็ญส่วนเจ้าบ่าวฉันจะเปลี่ยนให้เป็นไพวันแต่งแทน
เฮ้ย เอาเอาพับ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 พูดไปแก
ฉันจะให้ไพวันแต่งแทนกับวันเพ็ญ
ฉันเป็นเจ้าบ่าวแต่งงาน
ใช่
เฮ้ย
เออ มึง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 เป็นเจ้าบ่าว
จริงๆเพื่อนฉันให้นายแต่งงานกับวันเพ็ญแทนฉัน
นี่จริงๆเหรอเพื่อน
จริงๆ
ฉันจะได้เป็นเจ้าบ่าวแล้วฉันจะได้แต่งงาน เฮ้ย ว้าว
เวรแล้วไอ้บอล
เฮ้ยเป็นไรอะ
ไอ้บอล ไปตามหมอ
วันนี้มึง
ไอ้บอล
อะไร
ไปตามหมอปลามาทุบโรงลิเกสิ
บ้าหรือไง ผมแย่นะผมแย่หมอปลานะ
เดี๋ยวไปดู
เฮ้ยเป็นไรอะ
สุรัตน์ละสิง
ผี ผีเข้าอะสิ
ไม่ว่ามึงจะอยู่ที่ไหน
แกรู้ได้ไงเขา
ผีเข้ามา
เจอกับกูหน่อยไอ้วันเจอกับกูหน่อย
ผีเข้าแล้วอย่างเงี้ย
แกรู้ได้ไงเขาผีเข้า
เออผีเข้าสิมันเยี่ยวไม่เป็นที่มาทำน้ำมนต์หน่อย
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวจะให้ราบเลย
กูจะทำน้ำมนต์รถนะ
นั่งดูกันเดี๋ยววันนี้สงครามเกิดท่านไม่ต้องกลัวไม่ต้องตัวผมจัดการได้เอง
ไอ้นี่ผีแก่แน่เลยไอ้นี่ผีแก่
ไม่ต้องห่วง
มึงรู้ได้ไง
อ่ะถ้าผีถ้าผีหนุ่มต้องกระโดดขึ้นอันนี้ผีแก่กระโดดไม่ค่อยขึ้นแล้วนะ
เดี๋ยวค่อยดู
เดี๋ยวหมอปลาไม่ว่างกูทำน้ำมนต์นี่
เออมึงทำมาทำอะไรเพื่อน
คุณแม่ชาวพระสมุทรเจดีย์นั้นไม่ต้องห่วงนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงต้องท่องนะโมยังไง
วันนี้จะลุยจากที่นี่ถึงพระสมุทรเลย
ท่องท่องนะโมยัง
ลองแล้ว
เดี๋ยวค่อยดูน้องเลยไม่ต้องเลยขนมเปี๊ยะทั้งอันนะนะถ้าชนะเดี๋ยววันนี้กินหมดอันเลย
โอเคโอเค
เดี๋ยวค่อยดู
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ต้องห่วงเจ้าภาพ
มึงท่องไปกี่จบแล้ว
วันนี้เดี๋ยวถ้าไอ้วันชนะพรุ่งนี้แล้วให้ฟรีคืนนึง
มึงท่องนะโมไปกี่จบ
นี่
ท่องนะโมไปกี่จบ
สาม
สามแน่นะ
เฮ้ย
มันท่องสามจบแล้วกูเห็น
เป็นหกเดี๋ยวเป็นสาม
นั่น ไม่เป็นไรดูกันไปเลยลิเกหิวก็กินขนมกันไป
เดี๋ยว
ไม่ต้องกลัว
มึงท่องคาถาถูกไหมเนี่ย
เดี๋ยวค่อยดู วันนี้คนมีกำลังใจแล้ว
คาถาท่องถูกหรือเปล่า
น้องนุชไม่ต้องห่วงเลย
คาถาถูกหรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยดู
หก
ไอ้วันสู้ใจขาดไม่ต้องกลัววันนี้ค่อยดูเจอกันแน่มึงกับกูเจอกันแน่กูไม่ปล่อยมึงไว้หรอกไอ้สุรัตน์ละมาสิงไปเพื่อน อ้าวน่าคืนอีกแล้ว
ไปไปหิวมาจากไหนเนี่ย
ยิบหายทักก็หมดขวดไปแล้ว
กูสัญญา
เออ
วันนี้จะเอาชัยชนะมากองต่อหน้าพวกนี้ได้ไป
ลุย
ไป
และเมื่อสุริยาเพื่อนรักยืนยันว่าถ้าชนะทัพช่วยพระกาวลีกลับมาได้เจ้าบ่าวจะเปลี่ยนจากตนเองเป็นไพรวันแต่งแทนเท่านั้นเองพละกำลังเริ่มมาในทันทีแล้วจะเกิดอะไรขึ้นในสงครามครั้งนี้การแสดงต่อนะภาพแห่งความรัก
ไปเลย เอ้ยไอ้อ้วน นี่นะ
บุกเข้าไป
อ่า
ไปแล้วหนึ่งคนแค่
นี่นะ
ฆ่าให้หมด
คนแค่ที่สองไปแล้ว
เล่นกับใครไม่เล่น
นี่นะ
คนแค่ที่สาม
เล่นกับแผ่นดินนครถ้าไม่พวก
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตา
โอ้โห
ฆ่าไม่หมดให้เหลือ
ไอ้นี่ต้องเตะนิดเอ้าวุฒไง
อย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมึง
ต้องรู้ว่านครทัพยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ไอ้หนู เฮ้ยมึงฟังก่อนมึงฟังก่อนมึงสั่งใครอ่ะ
ฆ่ามัน ลูกวัว
ลูกมึงไปแล้วไปกันหมดแล้วหกคนน่ะ
สู้ให้ตายเว้ย
ตายแน่ มึงตายแน่
และแล้วเอาเอามีมีครึ่งเดียวอีกทำไงอ่ะสู้สู้ไหม และแล้ววิ่งเอาไม่สู้โอ้โห
มึงอย่างนี้นะ มึงอย่าดีนะ
ปัดซบ จับตัวมันขึ้นมาเลยพ่อ
ไม่รู้ว่ากองทัพของเสด็จพี่นั้น จะมีชัยชนะต่อสุรรามาสิงห์หรือเปล่า
จับตัวไป
ขอให้ชนะเถอะนะเราไม่อยากอยู่ที่นี่เลย
เป็นไงล่ะพกาวลี ฝีมือของพ่อเธอ ส่งแม่ทัพอย่างนี้มา ทำอะไรฉันไม่ได้
หมายความว่ายังไง
ก็ถามไอ้สุริยาดูสิ
ถวายบังคมพระเจ้าองค์หญิง
สุริยา นี่เธอมาเธอแพ้เขามาแล้วเนี่ย
แพ้พระเจ้าค่ะขออภัยกระหม่อมฉันไม่สามารถช่วยองค์หญิงได้พระเจ้าค่ะ
ไอ้ลูกเฮีย ไม่ห่วงพ่อเลย
เสด็จพ่อ ใครแทงหลังขาเสด็จพ่อมา
กูจะตายเนี่ยไม่ห่วงกูเลยเนี่ย
เชิญเสด็จก่อนพี่ค่ะเสด็จพ่อ
จับใครได้ไหมวะ
จับตัวประกันได้พี่ค่ะ
เมืองนี้เลี้ยงอูรังอูตังเลยเหรอ
มันน่า น่าเตะให้หายหล่อ ทำไมหล่อเท่าไหร่กูฆ่าตายเนี่ยติดที่หล่อชนะใจกู ไอ้สุริยา
พระเจ้าค่ะ
ฝีมือแค่หางอึ่ง คิดยกกองทัพมาชิงตัวพระกาวลี มึงรู้ไหม พระกาวลีนั้นเป็นเป้าหมายของลูกชายกูสุรรมสิงห์